Hello welcome I am แม่ใหญ่แพทตี้สตรีมเมอร์สาวดาวตลกมาแล้วจ้า แล้ววันนี้นะคะก็คือ 31 ธันวาคม 2568 นั่นเองนะทุกคน ซึ่งวันนี้แม่ใหญ่เนี่ยจะมาทำ Q&A ส่งท้ายปีกันนะคะ เริ่มกันเลย ข้อแรกนะคะ มีคำถามถามมาว่าปี 2025 ที่ผ่านมาเนาะแม่ใหญ่คิดว่าตัวเองได้บทเรียนอะไรเพิ่มบ้างสำหรับอาชีพสตรีมเมอร์หรอ อันนี้ถ้าเอาให้คิดไวๆเลยนะ บทเรียนที่ได้เพิ่มมาใหม่เลยนะ ก็คืออย่าไปแคร์อะไรที่ toxic ใส่เรา ยิ่งเวลาเราไลฟ์สดใช่ไหมหน้าไลฟ์นะ ถ้าอะไรที่มันแบบเป็นปัญหาบล็อกทิ้งบล็อกคือจบบล็อกคือตัดแล้วแคร์ความรู้สึกของทุกคนที่ดูไลฟ์สดเราอยู่ให้มากที่สุด เพราะหน้าที่สำคัญของสตรีมเมอร์เนี่ยคือการ entertain คนดูที่อยู่ตรงหน้าที่เขาอยู่กับเรา ไม่ใช่ไปโฟกัสกับคนที่มาสร้างปัญหาให้เรา นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ได้ ข้อต่อไปนะคะ ปี 2025 เนี่ยอะไรคือที่สุดของแม่ใหญ่ อะไรคือที่สุดหรอ ที่สุดก็น่าจะเป็น FC ทุกคน เพราะว่าแม่ใหญ่ไม่คิดเลยว่ามาปีนี้เราจะมีคนดู stable คงที่ได้แบบหลายจำนวนมากเลยอะคือเริ่มแรกเลยมันเคย stable ที่ 90 คน stable ที่ 70 คน stable ที่ 40 คน แล้วคือพอมาหลังๆ ยันท้ายปีเนี่ยคนที่อยู่ดูเราจริงๆ จะมีประมาณ 30-40 คน ซึ่งมันถือว่าเติบโตมากเลย คือบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหมันก็ยังน้อยอยู่ดีไม่เห็นถึงหลักร้อยแต่สำหรับเราอะที่เริ่มมาจะ 4 จะ 5 ปีแล้วอย่างเงี้ย คือการที่คนดู stable ที่ 30-40 คนได้นี่มันคือที่สุดของเราแล้วในปีนี้เป็นความพัฒนาที่ค่อนข้างก้าวกระโดดในความรู้สึกของเรามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในปีหน้าก็จะทำให้มันดีต่อไปแล้วก็ stable คุมคนดูให้อยู่ได้ประมาณนี้แล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคข้อต่อไป เวลาที่ผ่านไปอายุเยอะขึ้นทุกปีรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงบ้างหรอ ก็รู้สึกว่าไม่อยากแก่ อันนี้เรื่องจริง รู้สึกว่าไม่อยากแก่ คือพอตัวเองเริ่มอายุมากขึ้นอะไรมากขึ้นมันจะรู้ได้เลยว่าเราไม่อยากแก่การแก่มันเหมือนแบบอันหนึ่งเลยนะ สุขภาพมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนตอนสมัยเด็กๆสองเลยก็คือการหลับการนอนบางทีเราอดหลับอดนอนแล้วมันส่งเอฟเฟกต์กับสุขภาพเรามากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแบบว่าเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดก็คือไม่อยากแก่ค่ะ อยากจะสตัฟฟ์ตัวเองไว้แบบไม่ต้องไปไกลกว่านี้อารมณ์นั้นค่ะทุกคน ต่อมาข้อ 4 นะคะ เคยกินข้าวพันผักลับแลอุตรดิตถ์ไหมถ้ายังไม่เคยอยากลองกินไหม อันนี้ก็ต้องตอบว่าไม่เคยนะคะ ถามว่าอยากลองกินไหมก็ลองได้ค่ะ เป็นคนชอบกินอยู่แล้วนะจ๊ะ ข้อ 5 มีอะไรที่อยากจะบอกคุณพ่อของแม่ใหญ่ไหมอุ้ยบอกพ่อเหรอโหเยอะอะข้อแรกเลยที่อยากจะบอกแกนะ คือให้แกระมัดระวังการกินเพราะสุขภาพร่างกายแกมันไม่ได้เหมือนตอนวัยรุ่นแล้ว แล้วก็ข้อ 2 ช่วยดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยลงหน่อยค่ะ แล้วก็อยากรบกวนเพื่อนคุณพ่อช่วยงดชวนคุณพ่อออกไปทานแอลบ่อยๆด้วยนะคะ เพราะมันไม่ดีกับสุขภาพ แล้วก็สุดท้ายรักพ่อนะจ๊ะ love you 사랑해요 จุ๊บๆบุคคลที่พยายามเหนื่อยเพื่อลูกมามากมายวันนี้ ลูกจะพยายามที่จะทำทุกทางเพื่อให้จะมีเงินเยอะขึ้นแล้วก็ไปดูแลพ่อบ้างนะครับข้อต่อมานะคะ น้องถามเข้ามาว่าอยากกินชาบูกับแม่ใหญ่สักครั้งได้ไหมคะ อันนี้ต้องดูก่อนว่าอยู่จังหวัดเดียวกันไหมเวลาตรงกันหรือเปล่าเวลาว่างแบบมันบะกันพอดีไหมแม่ใหญ่แบบไปเจอได้ที่สาขาไหนอะไรเงี้ยคือมันหลายอย่าง เพราะฉะนั้นจะตอบว่าได้ไหมมันก็ได้ถ้ามีโอกาส แต่มันก็อาจจะไม่ได้อีกถ้าไม่ว่างหรือว่าแบบติดอะไรนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะข้อต่อมา มีอะไรที่แพตตี้อยากบอกหรือขอโทษตัวเองไหมอยากบอกตัวเองว่าเก่งมากในปีนี้ 2025 เก่งมาก แกแบบทำทุกอย่างได้ดี และถ้าในส่วนที่อยากจะขอโทษหรอ ก็อยากจะขอโทษที่ไม่ค่อยดูแลร่างกายตัวเองเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเจ็บป่วยหนักถึงขั้นต้องไปทำ MRI ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เราต้องการสำเร็จในบางอย่างมันก็ต้องแลกบางอย่างมา ก็คือสุขภาพร่างกายแม่ใหญ่ค่อนข้างไม่ค่อยโอเคในปีนี้มากๆนะคะ แต่ถ้าเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยรู้สึกว่าแกพยายามได้ดี ก็มีทั้งเรื่องที่อยากจะขอบคุณแล้วก็ขอโทษตัวเองค่ะ ขอบคุณที่พยายามอย่างหนักในการทำงานเพื่อ FC และแฟนคลับทุกคนแล้วก็เพื่อตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อพ่อด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อคนที่เรารักทุกๆคนด้วย ก็เนี่ยแหละค่ะเรื่องที่อยากขอบคุณแล้วก็ขอโทษค่ะ ข้อต่อไปถ้าแพตตี้ให้คะแนนความสุขในชีวิตโดยรวมในปี 2025 เนี่ยจากเต็ม 10 เราจะให้เท่าไหร่ เต็ม 10 เหรอ ขออนุญาตให้ 9 เลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นปีที่มีความสุข แล้วก็ได้เห็นการเติบโตในหน้าที่การงานของตัวเอง แล้วก็ความรักก็ดีนะคะ แล้วก็คนรอบข้างก็ดี แต่เรื่องเดียวที่หักไป 1 คะแนนคือเรื่องสุขภาพเท่านั้นเลยค่ะ ข้อต่อมาแพตตี้จะทำให้ปีหน้าแตกต่างจากปีนี้ยังไง ข้อนี้แน่นอนค่ะ สิ่งที่แตกต่างคือแม่ใหญ่เปิดช่องเพิ่มแล้ว ก็คือช่องแม่ใหญ่ไดอารี่นะคะ ก็คือจะเป็นช่องที่เราเนี่ยจะเปิดมาเพื่อนำเสนอมุมมองความเป็นชีวิตของเรา อย่างเช่นการใช้ชีวิตการกินการอยู่กับแฟนการไปเที่ยวหาเพื่อน คือเอาง่ายๆว่าเป็นช่องที่รวมไลฟ์สไตล์ของแม่ใหญ่เลยละกันคือไลฟ์สไตล์ทุกอย่างของแม่ใหญ่จะอยู่ในช่องแม่ใหญ่ไดอารี่เลยเนาะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนน่ะได้สัมผัสเราในมุมมองที่เป็นตัวจริงของเราจริง ๆ บ้างที่โก๊ะๆบ้างขี้อ้อนบ้างน่ารักบ้างหยาบโลนบ้างอะไรเงี้ยคือทุกอย่างที่มันรวมกันเป็นแม่ใหญ่แพตตี้อะค่ะก็จะอยู่ในช่องแม่ใหญ่ไดอารี่ก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะทุกคน ข้อต่อมานะคะ ในอีก 5 ปีข้างหน้าแพตตี้เห็นตัวเองเป็นแบบไหนในอีก 5 ปีข้างหน้าอ๋อเห็นตัวเองขึ้นไปยืนรับรางวัลบนเวทีมีผู้ติดตาม 500,000 คนหรืออาจจะมากกว่านั้น <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ อาจจะดูแบบโอ้ยมันนามันโหนกมันกระโหลกมันเบ้าไปปะวะแต่ว่าอันนี้เรื่องจริงนะเรารู้สึกว่าการที่เราทำอะไรอ่ะเราต้องมีเป้าหมายที่จะต้องสำเร็จสิต้องมีเป้าหมายที่มันไกลที่มันแบบตั้งไว้สูงๆแล้วเราต้องไปให้ถึงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงนะคะรู้สึกว่าเห็นภาพตัวเองเนี่ยขึ้นไปรับรางวัลแล้วก็แบบมีผู้ติดตามเยอะมีคนเนี่ยพร้อมมาให้ความรักมาลายล้อมมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะพยายามทำทุกทางเพื่อที่จะไปให้ถึงจุดนั้นนะคะนี่แหละคือภาพที่ฉันเห็นในอนาคต ต่อมานะคะ หากแพตตี้ต้องปลูกฝังข้อคิดสักข้อให้กับเด็กๆแพตตี้จะให้คำแนะนำเรื่องอะไร อยากให้คำแนะนำว่าให้หาตัวเองให้เจอไวๆค่ะ เพราะว่าแม่ใหญ่เป็นคนหนึ่งที่กว่าจะเจอตัวเองว่าอยากทำอะไรชอบอะไรจริง ๆ แล้วมีโอกาสได้ลงมือทำจริงๆอ่ะมันช้ามากๆ คือมันช้าจริง ๆ ในความรู้สึกเราอ่ะเราอยากจะเริ่มตั้งแต่แบบ 15-16 ด้วยซ้ำอ่ะมันถือว่าช้าไป แต่ก็ถึงจะช้าไปเราก็ยังทำได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันยังไม่สายเกินไปอ่ะให้รีบหาให้เจอให้ไวกว่าคนอื่นๆ มันจะได้เปรียบมากๆ แต่ถ้ารู้สึกว่าเวลามันผ่านเนิ่นนานมาแล้ว ดูแม่ใหญ่เป็นตัวอย่างค่ะว่ามันไม่มีคำว่าสายเกินไปหรอกค่ะ ถึงมันจะช้ากว่าคนอื่น แต่ถ้าเราตั้งใจจะทำมันก็ทำได้ เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรลุยเลย อย่ารอทำเลยค่ะ ข้อต่อมา ถ้ามีคนมาถามว่าคนดูแม่ใหญ่น้อยจังเลยทำไมถึงเลือกที่จะ stream ทำไมไม่หาเวลาไปทำงานอย่างอื่น ก็จะขอตอบว่าเป็นคนที่ทำงานประจำแล้วรู้สึกว่าทำไม่ได้ เพราะเป็นคนที่เหมือนยินดีให้คนอื่นเอาเปรียบ เป็นคนที่แบบว่า จะทำงานกับคนอื่นแล้วตัวเองจะต้องมาเหนื่อยมาหนักมานั่งร้องไห้อะโดยที่เราเองเป็นคนที่ยินดีที่จะให้คนอื่นเอาเปรียบเราได้เข้าใจปะเหมือนไม่ใช่ว่าเราโดนเขาเอาเปรียบโดยที่เราแบบโอ๊ยเสียใจทำไมเขาต้องมาเอาเปรียบเราไม่คือเรายินดีให้เขาเอาเปรียบเลยโดยการแบบเห็นคนนั้นทำก็ไปช่วยเห็นคนนี้ด้วยสุดท้ายอะพอความที่เราไปเรื่อยอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยแบบหยิบจับช่วยไปเรื่อยบางทีก็รับผิดแทนเพื่อให้เรื่องทุกอย่างมันจบอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าสุดท้ายเราอะนั่งเครียดร้องไห้เสียใจแล้วก็รับไม่ไหวแล้วก็แตกสลายต่อให้วันหนึ่งวันใดอะ stream ไปไม่รอดแม่ใหญ่ก็จะไม่ทำงานประจำอยู่ดีค่ะแต่ณตอนเนี้ยคือเรามาทางนี้แล้วเนาะมัน4ปีแล้วอะเราก็อยากจะลุยไปให้สุดแค่นั้นเองค่ะทุกคนนั่นแหละคือคำตอบนะคะก็คือแค่อยากจะลุยไปให้สุดเพราะฉะนั้นอะขอท้าทายตัวเองหน่อยดีว่าถ้าตั้งใจทำจนสุดๆจริงๆอะปีที่5ปีที่6ปีที่7อะมันจะไม่ประสบความสำเร็จเลยเหรอฮะใช่ปะก็ในเมื่อเราตั้งใจทำมันจริงๆอะเพราะฉะนั้นจักรวาลอาจจะทดสอบเราอยู่ก็ได้ค่ะว่าเราต้องการมันจริงๆไหมความสำเร็จที่ว่าแม่ใหญ่ก็เลยจะไม่ล้มเลิกไปกลางทางแน่นอนค่ะเย่ข้อต่อมานะคะอะไรคือสิ่งที่ท้าทายในชีวิตแกและแกก้าวผ่านมันมาได้ยังไงท้าทายเหรอถ้าว่าท้าทายนะก็คือการได้ไปออกช่อง SPD Game ที่เป็น SPD X กับ Mr. Beast อะอันนั้นคือท้าทายมากเพราะแม่ใหญ่ไม่เคยไปออกรายการพวกวาไรตี้หรือไป collab กับช่องดังๆอะไรยังไงเลยอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการ collab ด้วยนะเป็นการที่เราอะยื่นใบสมัครไปแล้วได้รับเลือกแล้วก็ได้ไปออกแล้วก็เข้ารอบลึกมากด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ท้าทายมากแต่เราก็ผ่านมันมาได้แล้วก็ในรายการอ่ะเขาต้องมีให้พูดภาษาอังกฤษด้วยซึ่งแม่ใหญ่อ่ะเป็นคนที่อ่ะโอเคเราจบเอกอิงมาใช่แต่แม่ใหญ่เป็นคนไม่มั่นใจในภาษาอังกฤษตัวเองเลยจริงๆแต่กลายเป็นว่าพอเราไปอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะเราก็สื่อสารได้นะเราก็พอเข้าใจก็ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบจริงๆเราก็โอเคนะสื่อสารได้แต่อาจจะไม่ถูกไวยากรณ์มากนักแต่ว่ามันก็พอไปได้นั่นแหละก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคฉันก็ทำได้นี่นาก็เหมือนเป็นอีกเรื่องนึงที่พิสูจน์ตัวเองว่าเอ้ยฉันก็ไปออกรายการวาไรตี้ได้นะก็เป็นตัวเองได้แล้วก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ถึงมันจะไม่ถูกหลักไวยากรณ์นักแต่ว่าคำศัพท์ที่มีอยู่ในหัวมันก็นึกออกแล้วก็ได้ผุดขึ้นมาใช้เหมือนกันอารมณ์ประมาณนั้นทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายแล้วก็สนุกมากในชีวิตค่ะแล้วก็ผ่านมันมาได้แล้วอย่าลืมไปดูนะทุกคนเผื่อใครอยากตามลุ้นแม่ใหญ่ว่าเข้ารอบลึกถึงตอนไหนก็คลิปนี้เลยแปะไว้ให้แล้วโอเคข้อต่อมาปีนี้แม่ใหญ่เติบโตขึ้นมากๆมีอะไรอยากบอกพี่เก่งไหมโอ้โห ถ้าถามว่าอยากบอกอะไรพี่เก่งหรอก็คงจะขอบคุณค่ะอยากจะขอบคุณเขาเพราะว่าแม่ใหญ่จะพูดตลอดเวลาเลยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแม่ใหญ่คือพี่เก่งนะถ้าไม่มีพี่เก่งนะแม่ใหญ่อยู่ทำมาถึงวันนี้ไม่ได้หรอกเพราะแม่ใหญ่บอกแล้วว่าไม่ว่าจะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟทุกๆอย่างตลอดเวลาที่ผ่านมาคนจะถามว่าแม่ใหญ่ได้รายได้เดือนละ 2-3 พันนะตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาทำไมถึงยังอยู่ได้เพราะพี่เก่งเลยพี่เก่งคือคนที่โอบอุ้มทุกอย่างให้แม่ใหญ่คือจะใช้คำว่าโค ตรของโคตรแฟนที่ประเสริฐก็ได้อะจริงๆคือเขาเป็นแฟนที่เชื่อมั่นในตัวเรามากๆเขาแบบมั่นใจในตัวเรามากๆหลังจากนั้นแม่ใหญ่ก็เลยเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมามากๆแล้วก็พยายามทำทุกอย่างอีกโกนึงในชีวิตก็คืออยากจะดูแลเขาได้บ้างค่ะอย่างน้อยก็ช่วยจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟหรือพาเขาไปกินของดีๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่แม่ใหญ่เปิดช่องแม่ใหญ่ไดอารี่ขึ้นมาเพื่อที่จะได้พาเขาไปเที่ยวไปกินอะไรดีๆกับเขาพาเขาเล่นเกมมีกิจกรรมเวลาสนุกๆกับเขาให้มากขึ้นนะคะทุกคนนั่นแหละก็คือที่มาที่ไปนั่นเองค่ะอยากขอบคุณเขามากๆคือเป็นคนที่ดีมากๆแม่ใหญ่คงจะไม่ไปโหยหาใครหรือมองใครแล้วไม่ว่าจะเจอใครหล่อน่ารักอะไรแค่ไหนแม่ใหญ่ก็คงไม่ไปโหยหาใครแล้วค่ะเพราะว่าแม่ใหญ่เชื่อเลยว่าไม่มีใครที่จะมาดีแบบได้เท่าเขาแล้วอะคนนี้คือคู่ชีวิตของแม่ใหญ่เลยจริงๆข้อต่อไปนะคะคิดว่าจะ stream ไปอีกนานไหมมีงานรองรับหรือเปล่าหรือทิ้งลูกเพจไปดื้อๆ ไม่ทิ้งหรอกก็คือบอกเลยว่าเรื่องจะ stream ไปอีกนานไหมในแผนหัวแม่ใหญ่คือคิดว่าจะ stream ไปอีกนานเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเรื่องนี้ไม่ทิ้งลูกเพจไปดื้อๆแน่นอนถ้าวันหนึ่งวันใดมันมีเหตุอุบัติเหตุที่เราไม่ไหวหรือจำเป็นต้องเลิกทำหยุดทำตรงนี้จริงๆก็จะบอก FC ทุกคนอย่างตรงไปตรงมาค่ะแต่ไม่มีทางที่จะทิ้งไปดื้อๆแน่นอนแต่ถ้าถามว่าคิดจะ stream ไปนานไหมนานแน่ๆค่ะนานแบบนานโขจนพวกแกบวชกันได้เลยอะเอาง่ายๆจนพวกแกมีลูกมีเต้าอะเอาอย่างนี้ละกันข้อต่อมานะคะคิดว่าปีหน้าอยาก stream เกมอะไรใหม่ๆไหมคิดค่ะคิดแน่นอนก็คือคิดว่าอยากจะ stream เกมเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่เยอะนะไม่เยอะเพราะว่า rov ก็ยังเป็นหลักอยู่ดีนะคะทุกคนตามนั้นจ้ะ ต่อมานะคะคิดว่า 2026 เนี่ยจะลองเก็บตังค์ซื้อโคเรียดอง ใครมันถามคำถามข้อนี้วะ คืองี้ทุกคนเผื่อคนดูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เป็น FC แม่ใหญ่มาก่อนเนาะก็คือแม่ใหญ่จะบอกว่าแม่ใหญ่อะมีความฝันหนึ่งคือฉันน่ะอยากจะเก็บเงินซื้อโคเรียดองฉันก็เลยแบบว่าอยากจะ stream แล้วก็หาเงินอะไรเงี้ยเพื่อที่จะซื้อโคเรียดองสรุปก็ไม่ได้ซื้อด้วยเงินตัวเองค่ะ FC ซื้อมาให้จนได้เพราะฉะนั้นในปี 2026 ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเป้าก็ได้ว่าเดี๋ยวฉันจะหาเงินแล้วก็ซื้อโคเรียดองนะจ๊ะอาจจะเป็นอีกหนึ่ง goal ก็รอดูแล้วกันว่าแม่ใหญ่จะได้กินโคเรียดองในช่องไหมถ้าจะกินก็น่าจะกินในช่องแม่ใหญ่ไดอารี่นะคะเจอกันเลยรอติดตามข้อต่อมานะคะข้อที่18ก็คือตั้งเป้าหมายในปีหน้าไว้ยังไงบ้างและอยากบอกอะไรกับตัวเองสำหรับปีนี้ที่ผ่านมาเป้าหมายในปีหน้าหรออยากให้ช่องแม่ใหญ่แพทตี้ถึง 100,000 sub ค่ะแล้วก็อยากให้ช่องแม่ใหญ่ไดอารี่เนี่ยไปถึง 50,000 sub ถ้าเอาเป้าหมายที่แท้จริงเลยคือก็แค่อยากทำให้เต็มที่ค่ะ sub จะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่แค่อยากให้มันถึงตัวเลขที่ตั้งไว้แต่จะเท่าไหร่ก็เท่านั้นใครจะไปรู้ในเมื่อเป้าหมายเราคือการทำทุกอย่างให้เต็มที่ใช่ไหมตัวเลขคน sub มันอาจจะเกินที่เราตั้งไว้ก็ได้เพราะว่าเป้าหมายหลักของเราจริงๆคือการทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะเต็มที่เลยในทุกๆอย่างทั้ง2ช่องเลยแล้วก็ถ้าอยากบอกอะไรที่ผ่านมาหรอก็อยากขอบคุณตัวเองค่ะที่พยายามได้ดีมากๆแล้วก็ปีหน้าก็ช่วยรบกวนดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นด้วยประมาณนี้ค่ะข้อต่อมาข้อที่19นะคะถ้าแม่ยังอยู่กับพี่วันนี้พี่อยากบอกอะไรกับคุณแม่ไหมถ้าจะบอกกับแม่จริงๆก็คงเป็นการขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้เราจะได้ทำตรงนี้หรือต้องไปทำงานประจำแต่ถ้าแม่ยังอยู่เราก็เชื่อว่าเราจะได้รับความรักอย่างดีแต่เรื่องการทำตามความฝันน่ะแม่น่าจะไม่เข้าใจ เราคงจะไม่ได้เป็นแม่ใหญ่แพตตี้ที่ทำช่องตอนนี้ แต่เราคงจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ยังทำงานประจำในที่สักที่ เพื่อที่จะทำให้คุณแม่ได้เห็นว่าเรามั่นคงนะ เรามีเงินนะ แต่เราก็คิดว่ามันก็คงจะมีสักวันแหละที่เดี๋ยวแม่ก็จะเข้าใจได้เอง ถ้าเรายืนยันหัวชนฝาว่าเราจะทำตรงนี้นะคะ แต่คงนานอะก็คงจะเป็นแม่ใหญ่เวอร์ชั่นที่กว่าจะได้มาอัดคลิปอะไรแบบนี้ก็อาจจะสักอายุ 40 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์นั้นน่ะในยุคที่ทุกคนอาจจะทำช่องกันหมดแล้วมีตัวตนกันหมดแล้วแม่ถึงจะเริ่มมองเห็นว่าเอ้ยมันทำเงินได้จริงๆนะมันมีความมั่นคงนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็คงกว่าจะเห็นกันน่าจะนานแต่แม่ใหญ่เป็นคนดื้ออยู่แล้วค่ะเราเชื่อมั่นว่ามันต้องมีสักวันแหละที่แม่จะยอมเข้าใจว่าโอเคตรงนี้มันเป็นเงินได้แล้วยอมปล่อยให้เราทำแล้วก็โดยรวมถ้าแม่ยังอยู่ก็อยากบอกว่ารักแม่มากแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างทั้งชีวิตเพราะแม่เป็นแม่ที่ดีมากๆจริงๆท่านเป็นคนที่รักเราแล้วอยากเห็นเราประสบความสำเร็จซึ่งประสบความสำเร็จของท่านน่ะคือการที่เรามีงานการทำมั่นคงซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆครอบครัวก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าอยากบอกแม่ก็คงจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่ทำมาตลอดเวลาจนท่านจากไปท่านเป็นแม่ที่ดีมากๆจริงๆทุกวันไม่เคยบกพร่องดูแลเรามาอย่างดีแล้วก็สอนเราให้ mindset เราหลายๆอย่างที่ดีมากๆนะคะรักแม่นะรักสุดๆเลย เย่ข้อต่อมานะคะมีอะไรอยากจะบอก FC ทุกคนที่ติดตามตอนนี้ไหมอยากจะขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามแม่ใหญ่ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ทั้งคนที่อยู่มานานทั้งคนที่ไปไปมามาก็อยากจะขอบคุณทุกคนเพราะว่าแม่ใหญ่อาจจะพูดเสมอว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกดูถ้าวันหนึ่งอ่ะเราไม่ใช่สตรีมเมอร์ในดวงใจของคุณแล้วแต่ว่าคุณจะแวะๆไปดูคนอื่นแล้ววันหนึ่งคุณจะกลับมาเราก็จะอยู่ที่นี่ตรงนี้เสมอเพราะเราเข้าใจว่าความชอบของคนเรามันเป็นความรู้สึกและความรู้สึกคนเรามันทำไมมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วในทุกๆวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะอยู่ตรงนี้ที่เดิมเสมอไม่ว่าคุณจะมาหรือจะไปแต่ถ้าใครที่อยู่ตลอดก็ขอบคุณใครที่ไปมาก็ขอบคุณใครที่ไปแล้วไม่ได้กลับมาหากันเลยก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็เข้าใจทุกๆคนมากจริงๆแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนแบบกลับมาหากันบ้างในบางเวลาเนาะให้เราได้หายคิดถึงก็รักทุกคนมากๆขอบคุณทุกแรง support เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณอะมันมีค่ากับแม่ใหญ่มากๆจริงๆนะคะในการทำตามความฝันของคนคนนึงขอบคุณมากจริงๆค่ะรักทุกคนมากนะจะพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ในปีหน้าและปีต่อๆไปอย่างสม่ำเสมอเลย I love you จุ๊บจุ๊บข้อต่อมานะคะคือหนูติดตามแม่มาตั้งแต่ม.5 ม.6 จนถึงตอนนี้หนูจะเรียนจบแล้วหนูเห็นพัฒนาการแม่มาตลอดหนูภูมิใจในตัวแม่นะและจะคอย support แม่เสมอมีอะไรที่จะบอกนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบหรือ first jobber ไหมวนไปข้อเดิมเลยค่ะก็คือถ้าอยากจะบอกคนที่เรียนจบใหม่นะหาตัวเองให้เจอตั้งแต่ตอนยังเรียนไม่จบหาให้รู้เลยว่าเราอยากเป็นอะไรกันแน่อยากทำอาชีพอะไรกันแน่เพราะว่าการที่เราเรียนจบมาเนี่ยเราต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเสียเวลาไปกับอะไรที่ไม่ใช่เพราะอย่าลืมว่างานที่จบมาเราต้องอยู่กับมันไปทั้งชีวิตถามว่าความฝันฉันหรือความฝันใครข้อนี้สำคัญมากที่สุดเลยนะคะแล้วก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงเส้นทางที่เราอยากจะเป็นในอนาคตรู้ตัวเองให้ไวและจะได้เปรียบคนอื่นเสมอแล้วก็ถ้าอยากจะบอกอะไรกับหนูก็รู้สึกว่าขอบคุณหนูมากนะคะที่ติดตามมากันแบบนานมากเพราะแม่ใหญ่ก็ stream มา4 จะ 5 ปีแล้วเนาะก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานานมากๆจริงๆนะคะแล้วก็อยากให้ติดตามกันต่อไปอย่างนี้นานๆเลยอีกหลายๆปีเลยนะ <coughs> เสลดติดคอ ก็นั่นแหละนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนั่นแหละเนาะขอบคุณมากเลย ไม่แน่ใจว่าหนูเป็นใครนะ แต่ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยเลยนะสำหรับข้อต่อมานะคะ ให้อวยพรปีใหม่ 2026 หน่อย โอเคสำหรับปี 2026 ปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะ แม่ใหญ่ก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้และไม่ได้ดูหรือทุกคนที่เคยเป็น FC หรือว่าพลาดคลิปนี้ไปอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ปีหน้าปี 2026 เนี่ยเป็นปีที่ดีของทุกๆ คนเลยนะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ถ้าคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ ก็ประสบความสำเร็จได้อย่างสวยงาม เป็นปีทองปีดี ปีเฮงปีปัง จะทำอะไรคิดอะไรก็รุ่งโรจน์แบบสุดๆเลยนะคะ คิดดีทำดีได้ดี ขอให้การงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวแบบทุกๆ อย่างคนรอบข้างญาติมิตรสหายเนี่ยคือไม่ทรยศหักหลังกัน ให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการเลยในปี 2026 นี้นะคะ รวมถึงคำอวยพรทั้งหมดเนี่ยก็ขอให้กลับสู่ตัวแม่ใหญ่ด้วยสาธุนะคะทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิป คิวแอนเอ ส่งท้ายปีนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งคำถามเข้ามามาก ๆ เลยนะ ยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องไปแล้ว เดี๋ยวแม่ใหญ่ต้องไปเตรียมขึ้น stream นะคะ เพราะว่าคลิปเนี้ยแม่ใหญ่อัดเลยตอนเช้าแล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลงเลยตอนเย็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมี live stream สดเนี่ยข้ามปีกับ FC ด้วยเนาะเห็นไหมว่าขยันขนาดไหนทำทุกอย่างก็เพื่ออะไรคนดูด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อเงินด้วยแหละ เราจะไม่โกหกกัน <laughs> คนเรามันก็ต้องกินต้องใช้ปากท้องมันก็ต้องมีอะเนาะแต่เราก็รัก FC ทุกคนด้วยไง ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใน live stream สดข้ามปีกันเลยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเวลาเศร้าก็คิดถึงเรานะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาดู stream กันด้วยนะ stream ข้ามปีนะจ๊ะคืนนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ที่ให้กันด้วย จุ๊บๆ
บูรพารัสมิงพระพุทธคุณังบูรพารัสมิงพระธรรมเมตัง